ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมา ผมจะมารีวิวสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาใช้เวลาไม่น่าจะเกินกว่า 8 นาที ประมาณนี้แล้วกัน ก็ผมหลังจากที่ผมนำรถ Mazda BT-50 Pro เนี่ยเข้าบำรุงรักษานะครับเช็คระยะ 60,000 กิโลเมตรนะครับ แต่จริงๆใช้ไปแค่ 55,000 นะครับ ใช้ไม่ถึงแต่ว่ามันถึงรอบของมันแล้ว นะครับ 60,000 กิโลเมตร มีรายละเอียดอะไรบ้างที่ผม ได้จ่ายตังไปแล้วก็หน้าตาของใบเสร็จเป็นยังไง เพื่อให้หลายๆคนที่ กำลังตัดสินใจซื้อรถเนี่ยอาจจะเอาเป็นข้อมูลไว้ดูว่าเอ๊ะมัน มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไง ซื้อดีไม่ดี นะครับ นี่เลยครับ ใช้บริการที่ศูนย์ Mazda พระราม 7 นะครับ บริการ ดีเยี่ยมนะครับ ดีมากนะครับ นี่รายละเอียดมาดูรายละเอียดก่อนว่า อะไรบ้างที่ผม โดน คิดค่าบริการไปนะครับ ก็มีทั้งหมด 11 รายการนะครับ ก็คือค่าบริการ เช็คระยะ ค่าแรงนะฮะนะ 1,100 บาทนะครับ พอดีอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพอดี นะครับ โปรโมชั่นคืออะไร โปรโมชั่นครั้งนี้ก็คือ อะไรที่ไม่ใช่ของเหลวนะครับ จะลด 20% นะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็จะเห็นมีอยู่ 5 รายการ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละรายการนะครับ 1 ก็คือเช็คระยะ 1,100 บาท นะครับ 2 ก็คือค่าบริการล้างห้องเครื่องนะครับ 3 น้ำมันเครื่อง สารกันเสียน้ำมันเครื่องนะครับ 9 ลิตร มันมี 4 ลิตร 2 กระป๋อง แล้วก็ 1 ลิตร 1 กระป๋อง นะครับ 1 ลิตร 285 ไอ้ 4 ลิตร 2 กระป๋องนี่กระป๋องละ 1,100 นะครับ 5 เป็น นะครับ cartridge oil filter นะครับกรองน้ำมันเครื่อง 230 บาท นะครับ เห็นไหมฮะลดราคา 20% เหลือเท่าไหร่184แล้วก็ 6 gasket เมื่อกี้เปิดดูใน Google แปลว่าปะเก็นนั่นเอง ประเก็น นะครับ 30 บาท แล้วก็ 7 กรองอากาศตู้แอร์นะครับ พวกกรองฝุ่นนะครับ เพื่อให้เราหายใจได้ สะอาดขึ้นภายในรถนะครับ 8 Element Air Cleaner อันนี้จะเป็นตัวกรองอากาศที่อยู่ห้องเครื่องนะ อากาศที่เข้าเครื่องยนต์ นะครับ 9 Engine Internal Flush 10 Friction Free 11 Diesel Deposit Cleaner 9 10 11 เนี่ยมันเป็น น้ำยาเรียกว่าอาจจะเป็นของเหลวที่ไว้ใช้ล้างเครื่องยนต์ให้มีความสะอาดนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการ ปกป้องในเรื่องของการสึกหรออะไรประมาณนี้นะครับเขาก็แนะนำมาจริงๆเราสามารถตัดออกได้ เขาก็ว่าถ้าเราก็อยากตัดออกก็สามารถออกได้นะคะเขาก็บอกมาแต่ผมว่า นานทำทีก็ไม่เป็นไรก็ใส่เข้าไปแล้วกันพันเศษ1,100 กว่าบาท นะครับทั้ง11รายการเนี่ยก็เท่านี้นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วราคารวม 8,000 เอ้ยโทษไม่ใช่ 8,000 นะ 5,483 บาทนะครับ VAT 7% เบ็ดเสร็จ 5,866 บาท 81 สตางค์ นะครับ บางส่วนผมต้องพับไว้นะเซ็นเซอร์นะครับข้อมูลกลัวคน เห็นเลขทะเบียนแล้วก็ชื่อผู้ครอบครองรถเดี๋ยวเขาจะแอบขับรถตามหรือเปล่าไม่มีนะล้อเล่น ก็นี่แหละครับ เช็ค 60,000 โล ผม โดนคิดค่าบริการ เบสิกไปเลย 5,800 ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นๆเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมนะครับ ของผมไม่มีเคลมอะไรเพิ่มเติมนะราคานี้เลย จ่ายปุ๊บรับรถออก นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูนะมันมี สิ่งที่เป็นอะไหล่ถอด คืนเรามา ก็จะเป็นหัวข้อ 7 กับ 8 นะครับก็ผมก็เอามาถ่ายให้ดูว่ามันสกปรกยังไงมันดำยังไง ไม่เคยใช้รถกระบะก็ เพิ่งเห็นว่าไส้กรองของรถกระบะ หน้าตาเป็นอย่างที่เห็นไปดูกันนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรฮะก็แค่ให้เห็นอันเนี้ยกรองอากาศห้องเครื่องนะอันใหญ่ๆไม่เคยใช้รถกระบะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ดำเลยแม่ เนี่ยดำ นะครับเดี๋ยวทิ้งแน่นอนนะฮะไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้อีกว่า หรือใครอยากจะซื้อก็ อะไรอ่ะ คอมเมนต์มาให้ทิ้งเบอร์ไว้ ใครจะมาซื้อ <laughs> นะ อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่เป็น กรองอากาศตู้แอร์ เว้ย โอ้เห็นไหมมีขี้หนูหล่นออกมาเลย เนี่ยพอดีที่บ้านมีหนู พยายามดักอยู่ นะครับตายละ หยิบไงวะเนี่ย นี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่ออากาศบริสุทธิ์ภายในรถ นะครับ แค่นี้ฮะ ส่วนไอ้รายการอื่นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมันก็อยู่ใน พวกกอง น้ำมันเขาก็เปลี่ยนในรถนะครับก็ไปดูขอเขาดูตอนที่รับมอบรถแล้วกัน นะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาลงไปทิ้ง ครับเรามาสรุปครับ ก็การเข้าบริการเช็คระยะ 60,000 กิโลเมตร ครั้งนี้เนี่ยของ Mazda BT-50 Pro เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย ขั้นพื้นฐานเลยนะครับอยู่ที่ 5,866 บาท 81 สตางค์นะครับราคานี้รวมแวตแล้ว นะครับเป็นราคาที่บาง รายการได้รับส่วนลด 20% นะครับถ้าไม่ได้รับส่วนลด 20% มันมากกว่านี้แน่นอน นะครับโชคดีที่วันที่เข้าเนี่ยมีโปรโมชั่นพอดี นะครับ สำหรับรถคันนี้ผมก็จะหมดประกันในอีก 3 วันและครบ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแต่ผมใช้เนี่ยแค่ 55,000 เองจริงๆแล้วแต่มันครบ 3 ปีก่อนเมื่อ 3 ปีหมดก็คือหมดประกันตามเงื่อนไข ของ <coughs> การรับประกันก็หมดลงนะครับจากนี้ไปก็ ตัวใครตัวมันไม่ใช่นะจากนี้ไปก็ ภาวนาว่า อย่ามีอะไรเสียเยอะแต่ว่าอายุการใช้งานมันก็ทุกอย่างมันก็มีอายุการใช้งานนะครับถ้ามันเสียมันก็ต้องเสีย นะครับการครั้งต่อไปผมก็ต้องเข้าเช็คระยะอีก 6 เดือนข้างหน้าก็คือเช็คทั่วไปไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับหรือถ้า ถึง 70,000 กิโลก่อนผมก็เข้า 70,000 ก่อนหรือ 6 เดือนก่อนผมก็ต้องเข้าละอันนั้นเช็คระยะทั่วไปละ นะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายน่าจะ 2,000 3,000 ถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้ไอ้ช่วง 10,000 30,000 50,000 พวกนี้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะ รถรุ่นนี้เขาบอกว่า 20,000 เปลี่ยนทีนึงก็ได้ หรือจริงแล้วใครพอใจที่จะ เปลี่ยนที่ 10,000 ก็ทำได้นะครับถ้าอยากจะดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่กับเราไปนานๆ นะครับแต่ผมเลือก 20,000 นี่แหละครับประหยัดดีนะครับผมว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ เพราะผมก็ไม่ได้ใช้งานมันหนัก วิ่งไปกลับทำงานทั่วไปในกรุงเทพนนทบุรีไม่ได้ขนของหนักเลย นะครับนานๆจึงจะขนที เท่านั้นเอง นะครับตัว ค่าใช้จ่ายที่ 60,000 กิโลเมตรก็อย่างที่เห็น ที่ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของศูนย์บริการนะครับก็ ค่อนข้างพอใจนะครับ Mazda พระราม 7 นะครับ อาหารอร่อย ทีมงาน ต้อนรับดีนะครับให้บริการดีมีข้าวกลางวันให้กินด้วยถ้าเผื่อเราไปตอนกลางวัน นะครับ แต่ถ้าไม่ไปตอนกลางวันก็มีขนมปังมีแซนด์วิชมีกาแฟมีไอติมนะครับมีซาลาเปาแล้วแต่เขาจะจัดมาในวันนั้นๆย้ำอีกครั้งครับ Mazda พระราม 7 ประทับใจครับ ผมไม่ได้ออกรถที่ศูนย์นี้แต่อนาคตคาดว่าถ้าจะออกที่ศูนย์นี้ครับ ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอให้ พัฒนาการ ด้านการบริการให้ ดีขึ้นแล้วกัน แต่นี้ก็ดีอยู่แล้วแหละ นะครับ ก็ศูนย์บริการโอเคนะครับ เช็คระยะ 60,000 ก็โอเคตามที่เห็น นะครับ ตัวรถใช้งานมา 3 ปี มีเคลมไป 2 อย่างนะครับ ก็คือตัว intercooler มันรั่วนะครับ มีไฟแจ้งเตือนที่หน้าปัดรถ เมื่อสัก ช่วงใช้มา 2 ปีก็เจอ 2 ปีครึ่งก็เจออาการนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ มาเข้าที่ศูนย์นี้แหละ แล้วก็ตัว blower อีกชิ้นหนึ่งที่ผมเคลมก็คือ blower พัดลมที่เป่าอากาศภายในห้องโดยสาร มีเสียงดัง น่ารำคาญนะแก๊ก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 อย่างเงี้ยฮะ ก็มาเคลมที่นี่ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็เคลมไป หลังจากตัว อินเตอร์คูลเลอร์เสียเดือน2เดือน ผมก็มาเคลมตัวนี้ไป นอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ใช้งานปกติทั่วไป ดีครับ ก็ ไม่ให้ยาวไปกว่านี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ